ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับทนายอ้อครับขออนุญาตนำเรื่องราวอุบัติเหตุรถบัสโดยสารเนี่ยนะครับได้ขับรถเนี่ยนะครับไปในทางการที่จ้างแล้วเขาไปแฉลบข้างทางเป็นเหตุให้น้องนะครับซึ่งเป็นนักเรียนประสบอุบัติเหตุล้มนะครับหน้าฟาดกับพื้นเลยครับสมองเขาเนี่ยก็ได้รับการกระทบกระเทือนพักรักษาตัวเนี่ยอยู่ประมาณสองเดือนกว่าไม่สามารถที่จะไปเรียนได้นะครับทีนี้ครับพ่อคุณแม่เนี่ยได้เสียค่าเล่าเรียนเนี่ยค่าใช้จ่ายในส่วนเนี่ยนะครับศาลท่านเนี่ยจะตัดสินให้หรือไม่แล้วกฎหมายเนี่ยนะครับเขาวางหลักเอาไว้เนี่ยให้ผู้เสียหายหรือให้น้องท่านเนี่ยสามารถเรียกร้องได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาจะวางหลักเอาไว้ความรับผิดเพื่อละเมิดเนี่ยอยู่ในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นมาตรา สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับนายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นคดีเนี่ยครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา สี่ร้อยสามสิบแปด เพื่อละเมิดวรรคแรกค่าสินไหมทดแทนจะพึงใช้โดยสถานใดเพียงใดนั้นให้ศาลวินิจฉัยตามควรแก่พฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิดมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสี่ ในกรณีทำให้เสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยนั้นผู้ต้องเสียหายชอบที่จะได้ชดใช้ค่าใช้จ่ายอันตนต้องเสียไปนะครับและค่าเสียหายเพื่อการเสียความสามารถประกอบการงานสิ้นเชิงหรือแต่บางส่วนทั้งในเวลาปัจจุบันและในเวลาอนาคตด้วยนะครับวรรคสองนะครับถ้าในเวลาที่พิพากษาคดีเป็นพ้นวิสัยจะอย่างรู้ได้แน่ว่าความเสียหายนะได้มีแท้จริงเพียงใดนะครับศาลจะกล่าวไว้ในคำพิพากษาว่ายังสงวนไว้ซึ่งสิทธิ์ที่จะแก้ไขคำพิพากษานั้นอีกภายในระยะเวลาไม่เกินสองปีก็ได้มาตรา สี่ ร้อยสี่สิบหก ในกรณีทำให้เขาเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยก็ดีในกรณีทำให้เขาเสียเสรีภาพก็ดีผู้ต้องเสียหายจะเรียกร้องเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินด้วยอีกก็ได้สิทธิเรียกร้องอันนี้ไม่โอนกันได้นะครับและไม่ตกสืบไปถึงทายาทเว้นแต่สิทธินั้นเนี่ยจะได้รับสภาพกันไว้โดยสัญญาหรือได้เริ่มฟ้องคดีตามสิทธินั้นแล้วนะครับวรรคสองนะครับอันหนึ่งหญิงที่จะต้องเสียหายเพราะผู้ใดทำผิดอาญาเป็นทุศีลธรรมแก่ตนก็ย่อมมีสิทธิเรียกร้องทำนองเดียวกันนะครับคดีนี้ศาลฎีกานะครับท่านตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกนะครับคดีนี้ครับค่าสินไหมทดแทนความเสียหายในกรณีละเมิดนะครับอุบัติเหตุทางรถยนต์โดยสารนั้นเนี่ยรวมถึงค่ารักษาพยาบาลบาดแผลค่าประสาทพิการค่าสิ่งของที่สูญหายไปในระหว่างสลบนะครับแต่ไม่รวมถึงค่าที่ต้องขาดการเรียนแล้วสอบไล่ตกและค่าเล่าเรียนที่เสียไปนะครับคดีนี้ครับโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องนะครับมีใจความสำคัญอย่างนี้นะครับว่าจำเลยที่หนึ่งนะครับเป็นลูกจ้างของจำเลยที่สองขับรถยนต์โดยสารโดยประมาทเป็นเหตุให้รถแฉลบลงกระแทกกับคูข้างถนนอย่างแรงนะครับรถตะแคงไปทำให้โจทก์นะครับที่นั่งโดยสารมาในรถคันนั้นเนี่ยล้มลงหน้าฟาดลงไปนะครับถึงสลบมีบาดแผลสาหัสนะครับสมองเนี่ยถูกกระทบกระเทือนอย่างแรงต้องรักษาตัวเนี่ยอยู่สองเดือนเศษนะครับโจทก์เนี่ยเป็นนักเรียนเตรียมอุดมปีที่หนึ่งนะครับต้องขาดการเล่าเรียนทำให้สอบตกนะครับและขณะที่โจทก์สลบไปนั้นเนี่ยปากกาปอกทองพร้อมด้วยดินสอเสื้อผ้ากระเป๋าสตางค์พร้อมด้วยธนบัตรนะครับรวมราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยต้องสูญหายไปนะครับขอให้จำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชดใช้ค่ารักษาพยาบาลค่าของสูญหายค่าเล่าเรียนและค่าประสาทพิการนะครับรวมเป็นเงิน หกหมื่น บาทนะครับคดีนี้ครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นลูกจ้างนะครับขาดนัดยื่นคำให้การและขาดนัดพิจารณาจำเลยที่สองเนี่ยซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยนะครับเขาให้การว่ารถแฉลบลงเพราะอุบัติเหตุอันสุดวิสัยที่จะป้องกันได้ขอให้ยกฟ้องศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับท่านฟังว่าที่รถตกถนนนั้นเกิดจากเหตุสุดวิสัยยกฟ้องเลยนะครับคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับศาลชั้นต้นนะครับโจทก์เขาก็ได้ยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษากลับเลยนะครับให้จำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชดใช้ค่ารักษาพยาบาลค่าที่โจทก์เนี่ยต้องนอนที่โรงพยาบาลนะครับค่าอาหารค่ายาในโรงพยาบาลนะครับเป็นเงิน แปดพัน บาทค่าสมองเสื่อมสายตาฝ้าฟางเนี่ยเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยผิดปกติและค่ารักษาที่บ้านนะครับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่าสิ่งของสูญหายเนี่ยเป็นเงิน หนึ่ นึ่งพันห้าร้อย บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทส่วนค่าเสียหายสำหรับการสอบไล่ตกและค่าเล่าเรียนที่เสียไปเนี่ยเป็นการไกลเกินกว่าเหตุนะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านเห็นเพิ่มเติมว่าสำหรับค่าเสียหายในการสอบไล่ตกและค่าเล่าเรียนที่ต้องเสียเวลาไปเปล่าๆนั้นแม้นโจทก์เนี่ยจะไม่ได้รับบาดเจ็บและไปเล่าเรียนได้ตามปกติได้นะครับโจทก์ก็นำสืบฟังเป็นแน่นอนไม่ได้ว่าโจทก์เนี่ยจะต้องสอบไล่ได้ในปีนั้นๆนะครับทั้งค่าเล่าเรียนเนี่ยก็ต้องเสียอยู่ตามระเบียบอยู่แล้วนะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านพิพากษายืนนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับค่าที่ต้องเสียไปเนี่ยจากการขาดการเล่าเรียนเนี่ยนะครับหรือว่าค่าเทอมเนี่ยนะครับหรือว่าการสอบตกเนี่ยจะมาเรียกร้องไม่ได้เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งศูนย์ห้าสองทับสองพันห้าร้อยหก นะครับก็วันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ได้นำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับนำตัวบทกฎหมายดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือว่าคู่กรณีของท่านเนี่ยเพิกเฉยเลยนะครับคดีท่านเนี่ยไม่มีความคืบหน้าทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านลองติดต่อมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำเพื่อที่ท่านเนี่ยนะครับจะได้ทราบและรู้ถึงสิทธิ์นะครับเราจะได้ไปใช้สิทธิ์เรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปสำหรับคนที่ขับรถโดยประมาทนะครับแล้วท่านเนี่ยรู้ตัวว่าท่านเป็นฝ่ายผิดนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากนำเรียนนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยรีบเข้าไปดูแลคนเจ็บนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนนะครับอยากให้ท่านเนี่ยทำประกันภาคบังคับไว้ท่านเนี่ยอย่าให้พรบรถขาดนะครับแล้วก็ถ้าท่านมีรถนะครับท่านต้องควรที่จะทำประกันภาคสมัครใจเนี่ยติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาเราเลือกซื้อประกันนะครับแจ้งกับคนขายเราเลยนะครับบอกเขาว่าเลือกซื้อความคุ้มครองเนี่ยชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับขั้นต่ำหนึ่งล้านบาทเลยนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสักสิบล้านบาทแล้วก็คุ้มครองในส่วนของทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะครับสักห้าล้านบาทเลยเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับบริษัทประกันเนี่ยจะเข้ามาเนี่ยดูแลในส่วนนี้ให้นะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ได้นำเรื่องราวดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเราเนี่ยนะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเรานะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรา วันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ